รอบนี้ Sararif มากินกาแฟอย่างไกลเลย ร้านนี้อยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสมีดียังไงตามมาร้านที่พามาชื่อว่าร้าน
ร้าน
Transit Coffee in ตากใบ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันข้างในซึ่งเวลาเปิดของร้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ซึ่ง
8 โมงจนถึง 5 โมงเย็นเลย ใครที่แบบสะดวกเวลาไหนก็เข้ามาได้เดี๋ยวเราเดินเข้ากันมาข้างในครับนี่ขนาดยังไม่เข้าร้านบรรยากาศข้างนอกก็ยังดูดีเลย
ก็ นี้
แต่พอเปิดเข้ามาข้างในโอ้โห บอกเลยครับว่าร้านน่านั่งเองก็จะเป็นจุดโซนที่ทำกาแฟที่บาริสต้ากำลังทำมองเห็นข้างบนเอ๊ะนั่นมันป้ายอะไรดูไปดูมาเฮ้ยร้านเนี้ยเป็นร้านที่ได้รับรางวัลเยอะมากรางวัลแต่ละอันนี้ระดับนานาชาติเลยตอนนี้เอง
นี้ เหลือบ ล ตอน
Sararif เองก็กำลังฟังบาริสต้าเขากำลังเล่านะครับถึงวิธีการสกัดกาแฟ ซึ่งเมนูที่ Sararif สั่งอ่ะมันเองก็จะต้องใช้กาแฟที่ต้องเป็นกาแฟดริปส่วนนี้เองก็จะเป็นเมล็ดกาแฟของที่ทางบาริสต้าเขาแนะนำนะครับซึ่ง Sararif จำไม่ได้ว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่ถ้าดูจากสติกเกอร์ที่แปะ label อ่ะรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยน่าจะเป็นกาแฟที่มาจากเมียนมากาแฟอีกเมนูหนึ่งที่สั่งนะครับจะเป็นกาแฟที่ผสมน้ำผลไม้กับโซดาอะไรต่างๆซึ่งนี้เองก็จะเป็นกาแฟที่ทางบาริสต้าเขาสกัดออกมาแล้ว
ส่วน ซึ่ง
วิธีการกินเราเองก็ต้องเอาโซดานะครับเทลงมาในน้ำผลไม้ตรงนี้ก่อนตอนนี้เราเองก็ได้เมนูกาแฟกันแล้วนะครับซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่มีผสมผลไม้ต่างๆ
ตอน
หลายชนิด ภายในแก้วเนี้จากที่ Sararif ถามบาริสต้านะครับตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่า splash ผลไม้ที่ใส่หลักๆอ่ะก็จะเป็น
ซึ่งผล
pineapple หรือสับปะรดแล้วก็ตามมาด้วยพวกเบอร์รี่ต่างๆรสชาติของมันอ่ะก็จะแบบเป็นสไตล์น้ำผลไม้ที่แบบผสมผสานกันแบบลงตัวพร้อมกับมีความซ่าที่แบบออกมาโดดเด่นแตะลิ้นจากโซดาที่เราใส่ไปคราวนี้เราเองก็จะเอากาแฟนะครับมาใส่กันต่อ
รส ว่า
วิธีการกินที่บาริสต้าบอกว่ากินที่ถูกต้องอ่ะเราเองก็เอาหลอดนะครับมาใส่ในแก้วแล้วก็คนให้มันเข้ากันเดี๋ยวเราลองมาคนกันสักนิดนะครับก็อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีรสชาติของกาแฟผสมเข้าไปในน้ำผลไม้แก้วนี้รสชาติของมันอ่ะจะทำให้ตัวกาแฟตัวเนี้ยอร่อยขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
ก็
เดี๋ยว Sararif เองก็จะลองมาจิบกันสักนิดนะครับว่ารสชาติที่มีกาแฟลงไปอ่ะมันจะทำให้อร่อยขึ้นกว่าเดิมไหมนี่ก็แบบแอบตื่นเต้นมากว่ารสชาติอ่ะมันจะเป็นยังไง แต่พอลองจิบเข้าไปอ่ะโอ้โหบอกเลยครับว่ามันเหมือนกับกาแฟผลไม้ที่แบบรสชาติลงตัวเลย มันมีความเปรี้ยวของตัวผลไม้อะไรต่างๆ แล้วก็ความซ่าของโซดาพร้อมกับความหวานของไซรัปที่ทางบาริสต้าใส่เข้าไปผสมกับรสชาติกาแฟหน่อยๆโอ้โหบอกเลยครับว่าแก้วนี้บอกเลยว่ามันได้รับประสบการณ์ใหม่มาก
พร้อม ผสม
แล้วก็ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยส่วนตัวมองว่าเมนูนี้ถ้าจะกินให้อร่อยที่สุดต้องกินกับแก้วนี่แหละ
ส่วน
หลังจากที่เราสุนทรีกับตัวรสชาติกันแล้วคราวนี้ Sararif เองก็คนให้มันเข้ากันทั้งหมด ซึ่งเมนู splash ที่สั่งตัวนี้จะเป็นเมนูเย็นนะครับ น้ำแข็งที่บาริสต้าใส่ก็จะเป็นน้ำแข็งก้อนวงกลม ซึ่งคุณสมบัติของน้ำแข็งก้อนวงกลมตรงนี้มันจะละลายช้า แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือตัวน้ำแข็งที่มันละลายลงไปในน้ำอ่ะมันจะไม่ทำให้ตัวกาแฟของแก้วเนี่ยเสียรสชาติ โดยรวมแล้วกาแฟ splash เนี่ยบอกเลยว่า Sararif ชอบ หลังจากที่เราทานเมนู signature ของทางร้านกันแล้วเดี๋ยวมาต่ออีกเมนู อีกเมนูที่สั่งแก้วเนี่ยอันนี้เองก็จะไม่ใช่กาแฟนะครับเผื่อสำหรับคนที่ไม่ได้ทานกาแฟ ซึ่งแก้วนี้เองก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ โดยข้างล่างเองก็จะมีแยมสตรอเบอรี่ ข้างบนเองก็จะมีการใส่นมเข้าไปสำหรับสายผู้หญิงคนที่แบบชอบกินแนว fruity อะไรแบบนี้แก้วนี้เองก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ทานกาแฟ
อีกอย่างร้านนี้ไม่ใช่มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับ ร้านนี้เองก็ยังมีของกินด้วย
ก็เดี๋ยวเรามาลองทีละเมนูกันละกัน ซึ่งเมนูแรกที่ Sararif จะลองตัวเนี้ยก็จะเป็นขนมปังอบไอ้น้ำจิ้มด้วยสังขยาหอมๆของทางร้านอ่ะ บอกเลยครับว่ามันฟินมากเลยกับขนมปังที่มันนุ่มๆส่วนอีกเมนูถัดไปที่สั่งจานเนี่ยก็จะเป็นยำนะครับ ซึ่งยำที่สั่งอ่ะก็จะเป็นยำไก่ยอ ไก่ยอของทางร้านอ่ะก็ให้แบบเยอะมาก รสชาติก็จะแบบเปรี้ยวแซ่บสะใจ
ส่วนตัวนี่ชอบเลย
เดี๋ยว Sararif จะพาทุกคนมาชมรอบๆร้านกันก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นจุดบาริสต้าที่ Sararif ให้ดูแล้วจุดที่นั่งเองก็จะเป็นจุดบาร์ที่เราเองก็สามารถที่จะเลือกนั่งตรงนี้ได้
สำหรับ
แล้วก็ใครที่แบบอยากจะนั่งข้างในที่เป็นส่วนตัวก็นั่งข้างในได้ ส่วนใครที่แบบชอบนั่งแนวโซฟาก็ลองมาเลือกตรงนี้การจัดคาเฟ่แนวนี้
ซึ่ง
Sararif เองก็มองว่ามันเป็นการจัดคาเฟ่เหมือนกับนั่งในโรงแรมพร้อมกับเปิดเพลงคลาสสิก ซึ่งใครที่แบบแวะเวียนผ่านมาที่ตากใบหรือว่ามาหาร้านกาแฟก็ลองมาร้าน Transit นี้ได้เลยนะครับ